ครับผมเฟกนะครับ จากร้านจัดโฮปวันนี้จะมาแจกตัว ซิกโฮปนะครับ จะเป็นแจกสำหรับ 600 member นะครับ ที่อยู่ในดิสตอนนี้ ก็ถ้าคลิปนี้ลงก็น่าจะแจกแล้วนะครับทำ10 คนแรกที่กด ticket มา ก็เดี๋ยวจะมา run ให้ดูนะครับ ว่ามันใช้ยังไง แล้วก็สอนใช้กับรีวิวด้วยนะครับ นี่นะครับ หน้าตาไฟล์ก็อันนี้double click กันเลยก็ได้นะครับ ก็พอเปิดหน้านี้มานะครับ ก็ให้กด Copy นะครับ แล้วก็ส่งมาใน ticket นะครับผม แล้วก็บอกว่ามารับ 600 member นะครับ ตัว 6 6 แล้วก็อันนี้ผมไปปลดไปแล้วนะครับ ก็กด login ไปเลย ก็อันนี้ตัวไม้พูนะครับ จะเป็นพวกค่าดำนะครับ ช่วยให้แบบขี่ง่ายขึ้นอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีดจะเป็นค่าขาวนะครับ จะเป็นพวกทำให้ตัวแปลกอะไรพวกนี้นะครับ ก็ run แล้วก็รีคอมนะครับ อันนี้ก็ไม้ run ในเกมนะครับผม ก็กดไปแล้วก็กดโอเคนะครับ run ในเกมเท่านั้น ก็อันนี้ปิดเลย แล้วก็รอนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เล่นอะไรรอก็ได้ครับ แล้วก็อันนี้พอมันมานะครับ มันก็จะขึ้นว่า install successfully นะครับ แล้วก็กดโอเคไป ก็อันนี้ก็เล่นได้นะครับ เล่นได้เลยตามปกตินะครับเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะครับ
ฉันนั่งมองแต่เธอรู้สึกว่าฉันนั้นเหมือนได้เจอกับความรักที่ตามหา ฉันนั่งคิดที่ไรยังแอบอิจฉาตัวเองเรื่อยไปที่ได้เจอเธอคนนี้ ฟ้าประทานให้ได้เจอฝันบันดาลให้เจอเธอก่อน ก่อนที่ฉันจะจางหายไป ฟ้านำพาให้เจอกันรักของเราชั่วนิรันดร์ฉันรักเธอมากขึ้นทุกวัน เหมือนเธอนั้นเป็นฉันดอกไม้สวยงามเกินกว่าใครคนไหน ขอเดินชูมือจะได้ไหม หัวใจฉันคงไม่หยุดยิ้ม นั่งมองทุกทียังน่ารัก เหมือนครั้งแรกที่เราพบกัน ยังคงน่ารักฉันวันนั้นฉันตกหลุมรักเธออีกแล้ว